ใช้ผงกาแฟคั่วเข้ม สิบห้ากรัม บดให้ได้ประมาณเม็ดเกลือไอโอดีน นำผงกาแฟเทใส่กรวยแล้วเกลี่ยให้เรียบ เอาแค่เรียบก็พอนะครับ ไม่ต้องอัดให้แน่น ทำการประกอบหม้อและบิดหม้อให้แน่น ตรงนี้สำคัญนะครับ แก้ปัญหาน้ำรั่วตรงรอยต่อ และทำให้แรงดันสม่ำเสมอ หลังจากสกัดกาแฟเสร็จ เราจะได้น้ำกาแฟอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ เทน้ำกาแฟลงไปได้เลยครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่พื้นประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ปั่นด้วยเครื่องตีฟองนม ผมว่ามันอร่อยขึ้นนะครับ อีกอย่างกลิ่นนี่ฟุ้งเลย ใครสนใจทำกาแฟดื่มเองที่บ้าน แนะนำทำตามนี้ได้เลยครับ ทำดื่มเองอร่อยและมีคุณภาพไม่แพ้ที่ร้านแน่นอนครับ